เกาหลีใต้เตรียมทุ่ม 10 ล้านล้านวอน เสริมกำลังอุตสาหกรรมชิปเซ็ตในประเทศ เพื่อชิงตำแหน่งตลาดโลก ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกันสำหรับ EP นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับเรื่องของชิปเซ็ตหรือว่าเซมิคอนดักเตอร์กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งล่าสุดก็มีข่าวออกมาว่าทางเกาหลีใต้นะครับ เตรียมจัดหาเงินทุน 10 ล้านล้านวอน หรือว่าถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะครับ ก็ราวๆ 266,900 ล้านบาท เพื่อดึงอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์หรือว่าชิปเซ็ตนะครับ ให้เป็นอุตสาหกรรมของประเทศเกาหลีใต้ โดยนายชอยซังมกนะครับ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของเกาหลีใต้นะครับ ก็ได้เปิดเผยถึงแผนนี้สำหรับรัฐบาลเกาหลีใต้นะครับ ในการประชุมกับผู้ผลิตวัสดุชิ้นส่วนและอุปกรณ์การผลิตชิปเซ็ตในท้องถิ่น โดยกล่าวว่ารัฐบาลกำลังพิจารณาหาทางให้ทุนแก่โครงการต่างๆ เพื่อสนับสนุนในอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์นี้ โดยเงินทุนนะครับอาจจะมาจากการจัดหาเงินเชิงนโยบายจากธนาคาร เพื่อการพัฒนาแห่งเกาหลีหรือว่า Korea Development Bank หรืออาจจะเป็นเงินทุนร่วมจากการจัดหาเงินทุนของภาครัฐ ภาคเอกชน และการจัดหาเงินทุนเชิงนโยบาย ซึ่งจะมีการประกาศรายละเอียดเร็วๆนี้ สำหรับความเคลื่อนไหวนี้นะครับ เกิดขึ้นในขณะที่ทางรัฐบาลสหรัฐกำลังกดดันหลายประเทศพันธมิตรรวมถึงเกาหลีใต้ ให้เข้มงวดกับข้อจำกัดถึงการเข้าถึงเทคโนโลยีเซมิคอนดักเตอร์ของจีน ซึ่งเหตุการณ์สงครามการค้าเกี่ยวกับ IT และเซมิคอนดักเตอร์ของจีนและสหรัฐนะครับ ก็ยืดเยื้อมาอย่างยาวนานพอสมควร โดยเฉพาะเรื่องเด่นที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องที่รัฐบาลสหรัฐนะครับบอยคอต huawei และเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ก็มีการยกระดับการแบน huawei เข้าไปอีกนะครับ จากการที่ huawei ใช้ชิปเซ็ตของ Intel นะครับในโน้ตบุ๊กรุ่นล่าสุด หรือตัว AI laptop นะครับอย่าง huawei MateBook X Pro 2024 นี้การยกระดับมาตรการกีดกันทางการค้าของจีนและสหรัฐ เจ้าหน้าที่สหรัฐต้องการให้เกาหลีใต้จำกัดการส่งออกอุปกรณ์และเทคโนโลยีสำหรับการผลิตชิปลอจิกและชิปหน่วยความจำระดับไฮเอนด์ไปยังประเทศจีนด้วย สำหรับประเทศเกาหลีใต้นะครับ เป็นผู้ผลิตชิปหน่วยความจำที่ใหญ่ที่สุดของโลก โดยมีการลงทุนถึง 470,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในการสร้างเมกะคลัสเตอร์ ซึ่งตั้งเป้าให้เป็นฐานการผลิตชิปที่ใหญ่ที่สุดในโลก ในขณะที่การแข่งขันระหว่างสหรัฐและจีนทำให้ห่วงโซ่อุปทานมีความซับซ้อนมากขึ้น ในการสนับสนุนแผนนี้ทางรัฐบาลเกาหลีใต้ได้เสนอมาตรการต่างๆ รวมถึงมาตรการจูงใจทางภาษี สำหรับการลงทุนในโครงการนี้ ซึ่งผู้ผลิตชิปเซ็ตรายใหญ่อย่าง Samsung และ SK Hynix ได้เริ่มประกาศการลงทุนไปแล้วสำหรับประเทศไทยเรานะครับ ตอนนี้ก็มีการลงทุนเพิ่มขึ้นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งไตรมาสแรกปี 2567 นี้นะครับ มีการลงทุนเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 77,194 ล้านบาท มากกว่าอุตสาหกรรมยานยนต์และชิ้นส่วนนะครับ ซึ่งการลงทุนในอุตสาหกรรมยานยนต์และชิ้นส่วนนะครับ มีการลงทุนเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 21,328 ล้านบาทเท่านั้น ซึ่งผมขอยกตัวอย่างข้อมูลนะครับที่ได้เกริ่นไปเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้นะครับ ให้ทุกคนได้ชมกันอีกครั้ง เพื่อไม่ให้ทุกคนนะครับกล่าวหาว่าประเทศไทยนะครับไม่มีการขยับอะไรเกี่ยวกับเทคโนโลยีหรือว่าอุตสาหกรรมเหล่านี้เลยนะครับ ประเทศไทยก็ทำเต็มที่เหมือนกันนะครับ หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด No way ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกัน NEOTECH_THAILAND อย่าลืมวันนี้